สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่ที่ท่าเหมือนเดิมครับรอลงสินค้าอยู่ครับ วันนี้อยู่หลายคันเลยครับนี่ครับ หกล้อในโต้งครับนี้
โอ้หนึ่งปีนับครั้งหนึ่ง
เซียนหนุ่มครับ
นี่นะ
ใช่
แล้วก็รถผมครับ
มีแต่แบงค์ห้าสิบ
มา
แบงค์ตังเหรียญ
ดูครับรถเสียโต้งครับ นี่ครับโอ้โห ครับดูครับ
หนึ่งปีไง
ล็อกต้องล็อกรถตลอด
โอ้โหเครื่องเสียงอ่ะอย่างเยอะครับ
ตลอด เอาให้เขามาดู
เดี๋ยว เดี๋ยวพาดูนะครับ
ไปดู
บางคนแบบไม่เคยเห็นเครื่องเสียงหกล้อติดยังไงครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เครื่องเสียงรถหกล้อ อันนี้สิบนิ้วคู่นะครับ นี่ครับ ตู้นี้มันก็มันก็เก่าแล้วครับทนครับตัวนี้ครับ นี่ครับ อือหือ ไม่หล่อไม่รวยไม่มีคอวยอะไรเลยครับ นี่ครับทีมงาน ต่อต้านลูกโตครับ
เอาอีกแล้ว
ทีมงานต่อต้านลูกโตครับสุดยอดครับนี่ครับ โอ้แผงประตูครับ
ไม่ได้เก็บขยะ
เต็มนะครับเต็มแผงประตูเลยไม่ถ่ายพยายามไม่เอานี่ครับ
อะไร
นะ
ขยะเต็มข้างรถ
ทีมงานต่อต้านลูกโตครับ
เอาใบไหมล่ะ
ไม่หล่อไม่รวยไม่มีขอวยอะไรเลยโอ้มีใบแน่
เนี่ยใบเอาใบป่ะ เออโนน้ำไหมเอา
นี่ครับ ยอดครับเครื่องเสียงเนี่ยเต็มพิกัด มันไม่หกร้อยตรงนี้ไม่หนักเลยครับหนักเครื่องเสียงครับยกหัวนี่โหยกแทบไม่ไหวครับ
อันนี้ใครเอาให้อันนี้ติ๊กเขาเอาให้
สินค้าเป็นพลาสติกครับ
บูดแล้วมั้ง
อยู่ป่ะ
นี่ก็
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
ยังยัง ยังไม่ได้ลงของครับ
บูดแล้วมั้ง
โอ้ท่อท่อครับโอ้โหท่อใหญ่เลยอะเสียงโคตรดังติดเครื่องนอนตอนคืนนี่บุ้ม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 
ได้ตลอดแต่ไม่รู้อะ
ก็ไม่รู้ว่ามันบูดได้ ไปกินมันทั้งนั้นกินทั้งบูดบูด
ครับ
ไม่รู้ว่าน้ำบูดเป็น
อืม
อันนี้ก็ ยังไม่ลงของครับนะครับดูรถรถนี่ต้องเอี่ยมอ่ะนี่นี่
เฮ้ยเครื่องใหม่นะโบมีโบเห็นไหม
นี่รถรถครับ
เรือน่ะ
รถกี่ปีแล้วรถเป็น
รถดีกว่า รถดีกว่าพี่กันอยู่
สิบเอ็ดปีปีนี้ปีปีห้าหนึ่งครับ
โอ้โหต่างออกตั้งแต่ปีห้าหนึ่งครับ
ดีกว่ารถพี่กันอยู่
นี่ครับเอี่ยมหมดแล้วนะครับครับต้องขับ
ข้าวกับน้ำปลาน้ำปลาไหม
ขับ
ผมไม่ต้องครับ
ขับรถต้องเอี่ยมนี่กินข้าวอะไร
น้ำปลา พวงอะไรนี่คือเรียบปิ๊บดู
กินข้าวเปล่า
ลายโอ้
นี่ครับโอ้โห
ถ้าคนดูดมาดีแกะออกหมดแล้วเนี่ย
นี่ครับโอ้โห
อะไรอ่ะ
คนดีดอ่ะ
นานไม่นานครับถูจนเงาวับเลย ไอ้พวงมาลัยเหมือนไม่ใช่พวงมาลัย
เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวไปขัดแม็กนะ
ดูหัวเกียร์กันหัวเกียร์หัวเกียร์อะไร
โอ้
ถ้าขัดแม็กหมุนไม่ไปนั่นน่ะ
โหเกียร์นี่รุ่นครับ เดิมๆว่านี่เดิมๆโอ้โหกิ๊บอะหน้ารถอะ
ผมไม่เข้าใจถ้าถ้าลงแม็กมันจะหมุนไปไม่พวงมาลัย มันจะลื่น
จริงว่ะ
ไม่ขับรูปไหมเข้า
โอ้โหเงาวับเลย
เข้าบ้านไม่ได้รูปไม่ได้อะไรไหม
อันนี้
นี่แจกรายงานของแท้แจกรายงานด้วย
จับแต่พวงมาลัย
แตกรายงานครับ
ก็ดูดก็ลมดูดผมก็ไป
หนึ่งล้านสองแสนครับ
โอ้โหดูดูเลขไมล์
ไม่ใช่สองแสนสองแสนธรรมดาหนึ่งล้านสองแสน อย่าไปกดเด้ไปกด
พลาสติกเหรอและกระดาษ
นี่ของแท้
อือหือ
พลาสติกยังมาไม่ครบนะ เนี่ยเห็นไหมเขาให้ลงก่อน
ไม่ได้ บอกเลยออนบอกเลย
กระดาษไม่เหรอ
พลาสติก
พลาสติกยังอีกสามคันไม่ครบนะ
เข้ากระดาษก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ครับ ทำงานอีกครับ
ไปแล้ว
หกล้อในโต้งอ่ะ ทำอะไรครับ
เติมลมยางมั้ง
เติมลมยางครับดูดูครับการเติมลมยางของหกล้อไอ้โต้งครับ
เอาเจลบีบลูทูธเออ
อาจจะระบีบลูทูธก็มาครับผม
อะไร เดี๋ยวก็ด่าไอ้ตั้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ครับตั้ง
นี่มีอีกอันนึงลองด้วยไง
รูโบดิ เออ ไม่อยากมุดเข้ามาดูหรอก มุดแม่งมุดมาดูจ้าเองเงี้ย
เฮ้ยมียางอะไรอยู่เส้นนึง
ก็ตื้มก็ตื้มไปเลย เทียฮะ
อืม
มันดูง่ายไงเราเรา ถามว่ามันผิดหลักการไหมมันก็ผิดหลักการแหละไม่ได้ขึ้น แต่เรารู้ไงถ้าเราตั้งติดแล้วควันมันขึ้นเราก็คลายดิไม่จะยากเลย ใช่ไหม
เออเออได้ดิ
เราไม่ได้ตั้งให้คนอื่นขับอ่ะ
เออตั้งเองขับเองอะ
ใช่ มันไม่แตกง่ายๆหรอก แต่ไอ้ข้างนี้ตั้งง่ายอยู่ สักสิบแก๊กพอหรือมั้ง
เออ นับแก๊กเลย
มาอย่างเงี้ย ฮะ
ฝั่งละสิบหน้าสิบหลังสิบ สิบหมดอะ มันก็ได้เท่ากันไง ก็ดูได้มันก็มีช่องดูอยู่ว่าห่างหรือติดอะใช่ไหมล่ะ
ใช่
ครับ
อันนี้ขังนี่ไม่ได้ ใช้เป็นไขควงใหญ่ดีแล้ว ถ้ารูมันไม่โบนี่มันตั้งแป๊บเดียวนะเด็ก อะไร สวัสดีครับอยู่ผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูการถอยลงไปครับ ไอโฟน สิบสอง กับ สิบสาม นี่มันจะต่างกันนะ ถ้าเป็นตัว สิบสอง นะถ้าถ้าเป็นกล้องตะอ้นที่มองเทียบเทียบกันนี่มัน มันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นี่คือเขาดึงช็อปลงไปด้วยนะครับ อย่าปล่อยเกียร์ว่างนะครับไม่ใช่ว่าจะปล่อยเกียร์ว่างลงไปไม่ได้นะครับตายห่านะครับ ก็คือปล่อยคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์ถอยลงไปเลยนะครับ น้ำก็ก็ชันนะตรงนี้ชันนะถ้าเป็นเพลาเดียว น่าจะ ถ้าเป็นเทรลเลอร์ไม่ได้ ยกล้อยกล้อ เอาแล้วเดินหน้าก่อนไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเอาเรือมาเนี่ย ไม่ได้ เดินหน้าก่อน เดินหน้าก่อนไหมเฮ้ย เดินหน้าก่อนไหม มึงจะมุดมางี้เลยเหรอโอ้โห มันทำอะไร เอ้ยมันได้จะเอาเรือเข้าไปก่อนแล้วก็ถอยเข้าไป จะเอาเรือออกก่อนเหรอหรือยังไง อ๋ออ๋อมันเอาเรือลำเนี้ยดันเรือลำนี้มานะครับแล้วก็จะเอาใส่เรือลำนี้นะครับ มันมาเซมาเซอยู่นี่แหละโอ้เงินไหลอีหยังเสียงอีหยัง เลยนี่มาเซ อีคืออีคือเงินบอกอะไรประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ
อืมโห กับการลงสินค้า ลงยากครับ มันเป็นก้อนใหญ่ครับหนักประมาณสามสิบกิโลอ่ะเอ้ยสามร้อยกิโล <laughs> บางก้อนก็สองร้อยกว่า มันยกยากครับมันเป็นก้อนกลมครับ มันไม่มีเหลี่ยมยกครับ ลงได้ครับคราวนี้ อันนี้ต่อไปก็ลงง่ายแล้วครับเพราะข้างหลังลงหมดแล้วครับสูงสูงลงหมดแล้ว เหลือแต่ต่ำๆครับ ง่ายแล้วครับคราวนี้ ครับอยู่ข้างบนอีกหลายคันครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับฝนก็จะลงเม็ดครับของก็จะลงครับ เอามาดูนะครับ มีเสียอาร์ตมาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ รอรอแล้ว สองศูนย์ศูนย์ห้าพิษโลก อีสุ นะครับแต่กันไม้คันนะครับ มันก็งานที่ร้านเหมือนกันครับ มีมาลงวันนี้ทั้งหมด แปดคันครับ เสียกันมาแล้วครับ นี่ก็เสียอาร์ตสองศูนย์ห้า อาร์ตสามหัวครับคันนี้สามหัวครับ ที่เสียโต๊กรีวิวไปครับ
อะไรยาว
อะไรอีกล่ะ เรายังไม่ลงครับรอให้เขาลงก่อนครับผู้เสียสละ
เครียดเลยเนี่ย
ผู้เสียสละ
เครียดเลยไม่ได้ลงนะ
<laughs> โอเคครับ
เบรกก็แตกอันนี้เบรกแตกเนี่ยเบรก
ครับหกร้อยในต้งครับงานเขามีทำตลอดครับ
ทำตัวให้มีประโยชน์ดิ
โอ้โหครับดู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 เติมน้ำกันก็มาดูครับอืม
มันเหลือเยอะอยู่นะ
ครับดู
มันเหลือเยอะอยู่มันไม่แห้งหรอกกันเบ็ดใหม่
ปีนึงอ่ะปีที่สองนี่จะเริ่มเริ่มกิน
เหรอ นี่ใส่ไปเถอะหรอก
พอพอ
กินได้ไหมเหรอน้ำมันเนี่ย
กินได้ครับ
ล้างมือได้ไหม
ได้ เนี่ย
กินโชว์เลยคุณกินด้วยคุณลองดูดิ
อ่าเนี่ยผมจะกินโทเนี่ย
ไอ้ที่น้ำกรด <laughs> น้ำกรดวะน่ะ น้ำกันเป็นไงมันเป็นยังไงรสชาติอะ
ไม่เป็นไรมันน้ำบริสุทธิ์ไง
น้ำอสุจิ
เขาไม่เชื่อผมครับเพราะว่ามันกินได้
น้ำอสุจิ
นี่
กินได้เหรอเวลาไม่มีน้ำกินได้นะ
ใช่ อันนี้กินได้ครับน้ำกันครับ
เอาแล้วฟองขึ้นปาก <laughs> กินได้ มันห้ามรับประทานไหม
กิน ไม่ห้าม
ส่งไปส่งคลิปไปอยู่มันกำลังสามนาทีมั้ง ต้องทำสายเครื่องเสียงใหม่มันดังไม่ดี
เครื่องเสียงไม่ดังก็เติมน้ำกัน
รถมันไม่แรงเลย
<laughs> รถมันไม่แรง
ขึ้นเขาไม่ไหวความร้อนขึ้น ความร้อนมันขึ้น กลัวไฟดูดหน่อย ถ่ายแต่หนุ่มโน้นหนุ่มโน้นเอเลย
อืมอืมอืม
สายมันหลวมมาสายเสียงดูดิเนี่ย
โอ้หลวงนี้ไม่ดังแล้วงั้นน่ะมันจะตัดเลยเบสอ่ะ
ใช่
ทึ่งตัดเลยอะ
ใช่เบ็ดตัด
อืม คนละยี่สิบบาท
อันนี้ก็ไม่แน่นขั้วเนี่ย ไม่ขันไม่แน่นเพราะอะไรบางทีเราไปเชื่อมแล้วก็ดึงออกปุ๊บเนี่ยมันดังเจ๊ะ ไปถ่ายสาวดิโน่น สาวขี่ขี่เป็นใหญ่เลยอ่ะ
อืมวิศวกะเติมน้ำ น้ำกลั่นแบบกะ
ฟังเสียงเอา
ฝนตกอ่ะไปนั่งในรถดีกว่า
เพื่ออะไรวะ เออ
เพื่ออะไรก็ถ่ายไงทำอะไรคุณทำอะไรไงถ่ายให้คุณดู
จะมาหัวเราะอะไร มันตลกเหรอวะ
ก็มันใกล้ไง มาหาดูกันช้า
เป็นไอเรือนมันมาแล้วเสร็จแล้วมั้ง พอแล้วมั้งต้นเอาไปล้างมือ
อะไร